สวัสดีครับ วันนี้จะอธิบายขั้นตอนการทำครอบฟันหลังจากที่เรารักษารากฟันเสร็จนะครับ เริ่มต้นเราก็จะทำการ ใส่เดือยก่อนนะครับ เพราะเนื้อฟันเหลือน้อยมากนะครับ เริ่มแรกก็กรอ บริเวณของรากฟันให้มีรูเกิดขึ้น และทำการล้าง แล้วก็ใช้กรดกัด นะครับ ต่อมาก็ล้างนะครับ แล้วก็ทาสารเชื่อมยึดติด แล้วก็ฉายแสงนะครับ แล้วก็กอแกนฟันขึ้นมา หลังจากนั้นก็ใส่เดือยอาจจะเป็น 1 เดือย 2 เดือยหรือ 3 เดือยขึ้นอยู่กับเนื้อฟันที่หายไป นะครับทำการก่อแกนฟันขึ้นมาต่อและฉายแสงจนได้เนื้อฟัน นะครับ แล้วก็กรอแต่งตัวฟัน ให้มีพื้นที่ที่ใส่ครอบนะครับ เรากรอด้านบดเคี้ยวให้มีพื้นที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 มิลลิเมตรห่างจากคู่ศก หลังจากนั้นเรากรอด้านข้างนะครับให้ขนาดมากที่สุดนะครับ เพื่อให้ครอบยึดติดได้ดีที่สุดนะครับ กรอโดยรอบให้เรียบร้อย และมนทุกด้านให้เรียบ นะครับ ไม่มีมุมแหลม หลังจากนั้นเราจะพิมพ์ครอบนะครับ ก่อนที่จะพิมพ์ครอบเราจะใส่ด้ายแยกเหงือก นะครับ แล้วก็ ทำการพิมพ์ครอบ พอพิมพ์ครอบเรียบร้อย เราจะทำส่งแลบไป นะครับ ขึ้นรูปเป็นครอบข้างนอกปาก นะครับ เมื่อได้ครอบเป็นเซรามิกล้วนสีจะสวยและธรรมชาติ และแข็งแรงพอสมควร นำครอบมาลองในปาก แล้วเอากรดกัดเนื้อฟัน ล้างน้ำเป่าแห้ง และทาสารเชื่อมยึดติดที่เนื้อฟัน โหลดกาวที่ครอบนะครับเอาครอบ ลงมายึดติดกับเนื้อฟัน เช็ดกาวที่เกินให้เรียบร้อยครับทำการฉายแสง เช็คสูงด้วยนะครับ เพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ